สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้ก็อีกเช่นเคยนะคะ เป็นวันพฤหัสนะคะ เป็นคลิปที่2นะคะ คลิปที่ผ่านไปวรดาให้เป็นผ้าชุดนะคะ ผ้าชุดสวยๆงามๆลดราคานะคะ แต่คลิปนี้วรดาจะลงมาเป็นผ้าซิ่นนะคะ ดักแด้รวมนะคะ รวมคลิปเท่าที่มีนะคะ เพราะว่าสินค้าบางผืนบางลายก็ขายไปแล้วนะคะวรดาก็จะมาลงรวมคลิปให้ท่านก็ลดราคาเหมือนเดิมนะคะ ในราคาลดพิเศษ550เท่านั้น วันนี้เรามาจัดโปรให้ท่านนะคะ เพื่อให้ท่านได้เลือกสินค้าดีๆวรดาก็จะนำเสนอผ้าตัวนี้ด้วยนะคะ อันนี้เป็นผ้าพันคอเรียกผ้า พันคอกึ่งคลุมไหล่นะคะ ตัวนี้นะคะ สีขาวนวลนะคะ สีขาวนวลงาช้างไปวัดไปถวายแม่ชีก็ได้ หรือห่มในรถก็โอเควรดาจัดให้เพียง200 บาทนะคะ เพียง200 บาทเท่านั้นนะคะ วันนี้มันจะมีผืนใหญ่ด้วยนะคะผืนใหญ่ก็มีวรดาจัดโปรให้นะคะผืนใหญ่นะคะ290 จากราคา500อันนี้200อันนี้290นะคะเดี๋ยววรดาจะเปิดสตาร์ทให้ท่านในคลิปต่อไปนะคะ ในวันนี้คลิปนี้วรดาขอยกเป็นดักแด้1คูณ2เมตรนะคะผืนละ550สวยทุกผืน2คลิป3คลิปที่รวมกันนะคะ ที่วรดายกไปเมื่อก่อนรวมกันนะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียวนะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียวขอให้ท่านฟังให้ท่านดูนะคะ รวมเป็นหนึ่งเดียวนี้นะคะ ชุดนี้ผ้าผืนนี้นะคะความกว้าง1เมตรนะคะ กว้าง1เมตร ยาว2เมตรนะคะ อันนี้เป็นสีลายทั้งหมดนะคะ เราจัดโปรท่านดูดีๆนะคะ สีสวยงามอันนี้เราก็สตาร์ทให้ท่านเบอร์1นะคะ550จากไป900นะคะ เราให้ท่าน550ท่านใดสนใจทักมานะคะ อันนี้เนื้อละอ่อนมากนะคะ เนื้อนิ่มนะคะ เนื้อนิ่มดักแด้เนื้อนิ่มนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านสนใจทักมาเลยนะคะ เนื้อดักแด้คล้ายๆ กับเนื้อไหมนะคะ บางคนก็จะเรียก ดักแด้ใยไหมนะคะ เพราะว่าเนื้อมันจะมีนิ่มและมีแข็งนะคะ ท่านฟังให้ดีนะคะ บางอันก็นิ่มบางอันก็แข็งแล้วแต่ฟืมหัวใหญ่เส้นใหญ่เส้นเล็กประมาณนั้นนะคะ อันนี้นิ่มนะคะ ตัวนี้550เท่านั้นนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะท่านใดสนใจเอาไปตัดเสื้อก็ได้ ตัดเป็นผ้าซิ่นก็งามนะคะ ตัดเป็นกระโปรงเอก็สวยท่านดูดีๆนะคะ สวยงาม550เท่านั้นนะคะวรดาจัดโปรในคลิปนี้ มาอีกเป็นผืนที่2อันนี้สวยค่ะเขียวมะนาวนะคะ เขียวมะนาวงามมากนะคะ วันนี้เราโอเคไหมคะ เขียวมะนาว อันนี้5ส่วนนะคะ เรียกว่า5ส่วนนะคะถ้าจะเรียกว่าครึ่งท่อนมันจะต้องลงข้างล่าง อันเรียกว่าผ้า5ส่วนแบบนี้นะคะ สวยค่ะ เป็นเขียวมะนาวงามมากนะคะ ชุดนี้ดูลายนะคะ ดูลายท่านดูดีๆนะคะวรดาก็จัดโปรให้ท่านเพียง550เนาะท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สินค้าของเราโอเค วันนี้เรามีจริงพร้อมขาย วันนี้เรามีแท้แน่นอนพร้อมที่จะส่งให้ท่านถึงหน้าบ้านนะคะ สวยจริงๆ สินค้าของเราโอเคนะคะ วันนี้เรามีให้ท่านพิเศษเลยนะคะ พิเศษพิเศษไปเลยนะคะ โอเคนะคะ วันนี้เรามีสินค้าให้ท่านเลยนะคะ วันนี้เรามีสินค้าพิเศษเลยผืนนี้550ดูลายดูเชิงสวยงามมากนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็นผืนที่3ของคลิปนี้โอ้อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นลายหมีโบราณแต่เป็นเขียวเรียกว่าเขียวทหารงามมากนะคะ ท่านดูเชิงดูลายนะคะพ่อแม่พี่น้องค่ะดูเชิงดูลาย ท่านดูดีๆเห็นไหมคะที่วรดายกขึ้นเนี่ยเต็มผืนแบบนี้นะคะ งามมากกว้าง1 เมตร ยาว2 เมตรนะคะ แต่เป็น2 เมตรกว่าอยู่แล้ว number 3นะคะ จากผืนละ7หรือ900เราขายเพียง550ท่านใดสนใจ เป็นดักแด้เนื้อนิ่มมากนะคะ พิเศษเนื้อนิ่ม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 เลยนะคะ550 บาทนะคะ เนื้อสวยนะคะ เนื้อสวยแน่นอนสินค้าของเราคัดสรรมาแล้วนะคะ ท่านดูดีๆ ดูเนื้อดูเชิงนะคะ สวยงามแท้แน่นอน จัดให้ท่านเลยนะคะ เพียง550 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ เป็น number อะไร number 4นะคะ อันนี้เป็นแดงหมี่ขั้นนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นเข็นมือนะคะ ตัวนี้เป็นดักแด้เข็นมือ เนื้อแน่นมากเลยนะคะ สวยมากนะคะ ดักแด้เข็นมือโอ้โห สวยจริงๆนะคะ ดูผืนนะคะ กว้างใหญ่ยาวด้วยนะคะ เราก็มาจัดโปรให้ท่านเห็นไหมคะ550 บาทนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ550 บาท number 4เนาะสินค้าของเราจัดโปรให้ทุกคลิปนะคะ ท่านฟังดีๆนะคะ เพราะคลิปแต่ละคลิปบางทีเราก็เอามารวมกันนะคะ ถ้าสินค้าเหลือน้อยเอามารวม together ไปด้วยกัน ท่านจะได้ไม่หลงนะคะ ท่านจะได้ดูด้วยความเพลิดเพลินว่าท่านไม่สับสนในเวลาท่านดู YouTube นะคะ คลิปนี้เรารวมกันแล้วนะคะ ในคลิปนี้เรารวมกันเลยนะคะ เป็นผ้าดักแด้นะคะใยไหมนะคะ แต่อันนี้เป็นดักแด้เข็นมือเนื้อแน่นมากนะคะ เนื้อแน่นปึ๊กเลยนะคะ ท่านดูเนื้อดูงานดีๆนะคะ สวยค่ะสวยมากนะคะ กันนะคะ แต่อันนี้เป็นเหลืองเหลืองทองนะคะ ท่านดูดีๆงามมากนะคะ สินค้าของเราแต่ละผืนมีเอกลักษณ์แต่ละผืนไม่เหมือนกันนะคะ ท่านดู อันนี้เป็นเหลืองทองนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เหลืองทองงามมากนะคะ ยกขึ้นมานี่ดูเชิงดูลายนะคะ สวยแน่นอนนะคะ ดูเชิงดูลายสวยค่ะ number 5นะคะ เราก็จัดโปรให้เหลืองทองนะคะ วันนี้พิเศษให้ท่านสุดๆเลยนะคะ วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมค่ะ จัดโปรให้ท่านเพียง550 บาทเท่านั้น วันนี้เรามีพิเศษให้ท่านจริงๆนะคะ สินค้ามีขายด้วยนะคะ ไม่ใช่ว่ามีพูดเฉยๆ สินค้าเรามีแท้แน่นอนนะคะ อันนี้เหลืองทองเนื้อละเอียดงามมากนะคะ เนื้อผ้าดีนะคะ ท่านดูดีๆ เนื้อผ้าสวยนะคะ เนื้อผ้าสวย เนื้อผ้างามนะคะ เราจัดโปรให้ท่านเพียง550 บาทเท่านั้นนะคะ โอเคนะคะ เราก็จะมาต่อเป็นผืนที่6นะคะ อันนี้เป็นสีฟ้านะคะ สีฟ้าสวยนะคะ เป็นมีรองเหมือนกันนะคะ ท่านดูดีๆ มาใหม่จนว่าได้ยังไม่ได้ขี้ออกมาเลยนะคะ โพงก็ยังไม่ได้โพงนะคะ ตัวนี้เห็นไหมคะ ดูเชิงดูลายนะคะ สวยนะคะ สีฟ้ามีรองนะคะ งามมีรองนี่ตัดอะไรก็สวยนะคะ อันนี้ให้ท่านเป็น number 6เนาะ เราก็จัดโปรชิวๆเหมือนกัน550 บาท ท่านใดสนใจทักมาเลย ท่านใดอยากได้โอเคนะคะ เพราะสินค้าเราถูกต้องทุกชิ้นทุกผืนทุกอันนะคะ number 6สีสวยนะคะ สีสวยเนื้อแน่นมากนะคะ ตัวนี้ เอาไปใส่ไปวัดนะคะ ตัดใส่กับเสื้อสีครีมงาช้างแบบนั้นก็ได้นะคะนี่ค่ะ ตัดไปงานแต่งก็ได้ เป็นงานบุญงานบวชได้หมดเลยนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ สินค้าของเราโอเค ทุกผืนทุกอันสินค้าของเรางามนะคะ505อันนี้ก็สวยนะคะ อันนี้เป็นเหลืองไผ่นะคะ เหลืองไผ่สวยนะคะ เห็นไหมคะ ผ้ายังไม่ได้ขี้ออกจากกันเลยนะคะ เพราะสินค้าเพิ่งมาเนาะนี่ค่ะ สวย ท่านดูนะคะนี่งามมากนะคะ เราก็จัดโปรให้ท่านเพียง 550 นะคะ number 7นะคะ สวย อันนี้เป็นเหลืองไผ่งามแท้แน่นอนเลยนะคะ ท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ เป็นเหลืองไผ่เหลืองไผ่เหลืองไผ่นะคะ 550 ทุกผืนของเราโอเค ทุกผืนของเรางามนะคะ ขอให้ท่านดูสินค้าก่อนนะคะ ว่างามไหมหรือไม่งาม อันนี้สวยตรงปกเป๊ะเลยนะคะ งามแท้แน่นอน เพียง 550 บาทเท่านั้นนะคะ ต่อมาอีกนะคะ ต่อมาอีกเป็น number 8นะคะ อันนี้เป็นเขียวอะไรนะคะ เขียวตองอ่อนสีเขียวเหนียวซับนะคะ อันนี้ก็มาใหม่ยังไม่ได้โพงเลยนะคะท่านดูดีๆ สวยงามมากเลยนะคะท่านดูดีๆ อันนี้นิ่มมากเลยนะคะ นิ่มนิ่มนิ่มนะคะ เหลืองตองอ่อนนะคะ งามลายโบราณนะคะ ตัวนี้ number 8นะคะ เราก็จัดให้ท่านคือ 550 นะคะพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ สุดยอดไหมสุดยอดนะคะ สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ จัดโปรสุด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 550 เท่านั้น วันนี้เรามีให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ ท่านดูดีๆนะคะ เนื้อตัวนี้เนื้ออ่อนมากเห็นไหมคะเนื้ออ่อนงามเหมือนผ้าไหมเดะเลยนะคะนี่สวยเขาจึงเรียกว่า ดักแด้ใยไหมประมาณนี้แหละค่ะจึงเป็นที่มาที่คำว่าดักแด้นะคะ เรียกว่าดักแด้ใยไหมเนาะนี่สวยค่ะ เขียวเหนียวซับเขียวตองอ่อนนะคะ ต่อมาอีกนะคะ อันนี้เป็น number 9นะคะ เป็นสีแดง สีแดงนี่สวยเคยมา2 รอบแล้วนะคะ ตัวนี้แต่ขายได้แล้วก็เอามาอีกนะคะนี่อันนี้ก็เพิ่งมายังไม่ขี้ออกเลยเห็นไหมคะ อันนี้เนื้อนิ่มมากเลยนะคะ ตัวนี้เนื้อนิ่มเห็นไหมคะ เนื้อนิ่มเพราะว่านี่เห็นไหมคะสวย งามนะคะผืนนี้สวย ท่านใดเอาไม่ทันก็เสียดายมากนะคะ ท่านใดที่ปฏิเสธลายนี้เนี่ยโอ้โห ท่านจะเสียใจเลยนะคะ เพราะสินค้านี้สวยงาม 550 เท่านั้น 550 number 9 นะคะ ท่านใดที่ปฏิเสธท่านจะไม่ได้สินค้าสวยๆนะคะ เพราะผืนนี้งามมาก number 9 นะคะ number 9 นะคะ 550 เท่านั้นจากราคา 799 หรือ 900 นะคะ เราจัดโปรให้ท่านช่วงนี้เพียง 550 เพื่อเอาเงินมาหมุนเวียนช่วยเหลือ แม่กี่ทอและร้านค้านะคะวรดาก็แย่นะคะ ที่ตลาดก็เงียบมากนะคะ เราก็มาพิเศษให้ท่านนะคะ เพียง 550 เท่านั้นเนาะวันนี้เรามีกิ่งพร้อมขายนะคะ วันนี้เรามีให้ท่านแท้แน่นอนเลยนะคะ พิเศษพิเศษไปเลย 550 เอาสวยค่ะ โอเค เราก็มาลายนี้อีกนะคะ อันนี้เป็นเหลืองนะคะ แต่เป็นเหลืองพาสเทลนะคะ ตัวนี้ เรียกว่าเหลืองพาสเทลท่านดูดีๆนะคะ สวยวรดาไปตัดกระโปรงมาแล้วนะคะ สวยงามมากนะคะ อันนี้เหลืองพัดเทลสวยงามนะคะวรดายกให้ number 10นะคะ number 10นะคะ สวยแท้แน่นอน เดี๋ยววรดาก็เอาจากโปกมายกให้ท่านดูนะคะ อันนี้550นะคะวรดามาพิเศษให้ท่านพิเศษพิเศษ550เท่านั้นนะคะ เดี๋ยววรดาจะยกกระโปรงให้ท่านดูว่าผ้าผืนเดียวกันนะคะ ชิ้นเดียวกันตัดมาแล้วนะคะ เดี๋ยวจะยกให้ท่านดูนะคะ สวยค่ะ ค่ะแบบนี้นะคะตัดมาแล้วนะคะนี่สวยนี่ค่ะสวยนะคะวรดามาขายพิเศษเพียงตัวละ 1,000 บาทนะคะ ท่านใดสนใจทักนะคะ 1,000 บาทนะคะ สวยแท้แน่นอนนะคะเอว28และเอว30ตัวนี้เอว28นะคะ ตัวนี้เอว30นะคะ พิเศษให้นะคะ แล้วก็มาอีกผืนนี้นะคะ พิเศษเลยนะคะ พิเศษตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นสีส้มนะคะ ส้มแสดงามมากจัดโปรเหมือนกัน550นะคะ หากท่านใดสนใจทักมาเลยนะคะ550 number 11เนาะ เดี๋ยววรดาจะรีบแล้วนะคะเดี๋ยวสงสัยมีคนจะร้องเพลงอยู่ที่ตลาดครับ สวยงามมากนะคะ อันนี้เราจัดโปรให้ผืนละ550ในนี้มี2ผืนนะคะ number 12นะคะ วันนี้เราพิเศษให้นะคะ มี2ผืนนะคะ เดี๋ยวปิดก่อนนะคะ เดี๋ยวเขาร้องเพลง อันนี้ก็ number 13นะคะ จัดโปรให้ นี่นะคะชาวตลาดเอาแน่นอนไม่ได้ มีอยู่2ผืน เอา2ผืนก็ได้นะคะ เดี๋ยววรดาจะลงก่อนนะคะ เพราะอัดคลิปไม่ได้แล้ว ค่ะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เมตตาทุกๆท่านนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านค่ะ